สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่อน เป็นท่อน solo กลางนะครับเพลงดวงเดือนนะครับผม อาจจะเป็นเสียงพิณนะครับผมแต่ว่าจะใช้กีตาร์เล่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ นะครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับ ส่วนเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ E major นะครับ คราวนี้เรามาดูกันทีละโน้ตช้าๆนะครับ โน้ตแรกนะครับจะอยู่ที่สาย2ที่ช่อง9นะครับ จะเป็นการ hammer on นะครับ สาย2ช่อง9นะครับ hammer on มาช่อง12นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็รัวปิกครับส่ง นะครับก็จะเป็น จังหวะต่อเนื่องนะครับ ต่อไปนะครับสาย1ช่อง9แล้วก็สาย2ช่อง12แล้วก็9แล้วก็12นะครับ เล่นรวมกันใหม่นะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ นะครับถึงตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สาย2ช่อง7ครับ แล้วก็9นะครับ ต่อไปนะครับ ช่อง5ครับ แล้วก็7นะครับก็จะเป็น นะครับ เล่นจริงนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สาย1ช่องที่4แล้วก็7แล้วก็9นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สาย1ช่อง7แล้วก็4แล้วก็7นะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับสาย2ช่อง7แล้วก็สาย1ช่องที่4นะครับแล้วก็สาย2ช่อง5ตรงนี้รัวปิกนะครับ นะครับพอเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับสาย2ช่อง2รัวปิก นะครับ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย1ช่องที่7แล้วก็4แล้วก็สาย2ช่อง7แล้วก็สาย1ช่อง4แล้วก็สาย3ช่อง6นะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ สาย1ช่อง4สาย2ช่อง7สาย1ช่อง4แล้วก็ช่อง7นะครับก็จะเป็น นะครับต่อไปนะครับ สาย1ช่อง4แล้วก็สาย2ช่อง7สาย1ช่อง4แล้วก็สาย3ช่อง6นะครับพอเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สาย1ช่อง4แล้วก็สาย2ช่อง7 1ช่อง4แล้วก็สาย1ช่อง9แล้วก็4แล้วก็สาย2ช่อง7แล้วก็สาย1ช่อง4แล้วก็สาย3ช่อง6นะครับก็จะเป็น ตรงนี้จะเล่น2เที่ยวนะครับแล้วก็ นะครับ ตรงนี้ก็2เที่ยวเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เราถึงตรงนี้นะครับ ถึงสาย3ช่อง6นะครับ ต่อไปนะครับสาย1ช่อง4แล้วก็สาย2ช่อง7แล้วก็1ช่อง4แล้วก็9แล้วก็4แล้วก็สาย2ช่อง7แล้วก็สาย1ช่อง4แล้วก็3ช่อง6นะครับก็ ครบ2รอบนะครับ อย่างละ2รอบนะครับเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับมา ท่อนต่อไปนะครับ สาย1ช่อง4แล้วก็สาย2ช่อง7สาย1ช่อง4แล้วก็7นะครับรัวปิก แล้วก็9รัวปิก นะครับก็จะเป็น นะครับผม ก็ จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อน solo นะครับหรือว่าท่อนกลางนะครับเพลงดวงเดือนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Pink Light ด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปออกมาเรื่อยๆนะครับผม อยากให้สอนเกี่ยวกับเพลงอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ